นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
นั่นไง
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
กูว่าละ
เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
ภาพซ้ำเลยเนี่ย กูอีกแล้วสินะกูว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเค็มไหลออกตาต้องชวนมากรอกสุราจนหน้าสุกกับหญ้าแพรกมึงบอกรักแรกมักแยกยากถ้ารักมากก็ยากแยก
เปิดแล้ว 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 168 คาราโอเกะ ถนนเอกชัย ซอย 7/1 คาราโอเกะที่ดีที่สุดในย่านนี้
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
พบกับห้องคาราโอเกะที่เป็นส่วนตัว เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจ จะมาเดี่ยว มาคู่ หรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้ เรามีพื้นที่ต้อนรับให้เสมอกับราคาห้องที่ต้องร้องว้าว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
และถูกใจรีบๆมากันนะครับ ที่ร้าน 168 คาราโอเกะตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัย ซอย 7/1 แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
เคยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
พอแล้ว
เอาใหม่
พอแล้ว
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่ง